สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาดูกันว่า เรื่องที่ทำให้คุณเฟรนลี่เรื่องอะไรคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณเฟรนลี่คือเรื่องอะไรคะ รู้สึกเฟรนลี่มากเลย ใบแรกมาดู ว้าว Six of Pentacles เรื่องเงินนะคะ การได้รับนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มอบสิ่งดีๆให้นะคะ คุณเป็นคนที่ให้ให้มาเสมอ นับจากนี้ไปคุณจะได้รับนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณเฟรนลี่เลิศมาก อือหือ ดูสิคะ ไพ่เป็น Infinity The Magician นี่ค่ะ ก็เป็นไพ่ Infinity คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ การให้ของคุณเป็นการให้ที่ฉลาดมาก การให้ของคุณย่อมได้รับสิ่งดีๆตามมานะคะ เหมือนการให้มันเป็นการปรุงแต่งที่ดีของคุณเลยนะคะ โอ้โห เป็นการปรุงแต่งในชีวิตของคุณเลย โอ้โห การเฟรนลี่เนี่ย เฟรนลี่มีความสุขสามถ้วย ความสุขการพบปะเพื่อนฝูงหรือเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเฟรนลี่มากเลย โอ้โห เลิศมาก King of Swords นะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณแบบเฟรนลี่ก็คือเจอความรู้ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่คงแก่เรียนหรือมีคนเป็นคนที่สะสมความรู้เยอะมากในตัวคุณ คุณคิดว่าการที่คุณคิดอะไรมากมายก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความคิดที่คุณพิจารณาดีแล้ว เรื่องที่ทำให้คุณเฟรนลี่นะคะ สองถ้วย ความรัก ความรู้สึกดีๆ ความสบายใจในความรักนะคะ อุ้ย สองถ้วย คู่ครองก็ได้นะคะ อู้ ใต้สำรับยังเป็น The World ที่สุด ความสุข ความสมบูรณ์ ด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ The World ทำดูสิคะ คุณเฟรนลี่ คุณสบายใจมากเลย ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ รับพลังงานบวกดีๆ จ้า